เออกลับมาอีกรอบแล้วครับท่าน อีกรอบแล้วก็อีกหลายๆรอบ ก็นะคะ แล้วก็ไป หาตำแหน่งหนังสือ เพื่อจะแงะหนังสือออกมา เอาหนังสือ แล้วก็เอากุญแจควบคู่กัน เพื่อจะไป หาอดีต เพื่อเข้าถึงอดีตของอัลเทเยอร์ จึง เชิบเชิบ เอา ชิบชิบ <laughs> ก็ เฮ้ย viewpoint นี่ดูไปยังวะเนี่ยตรงนี้ <coughs> น่าจะดูไปแล้ว ใช่ใช่ ก็ไปดู viewpoint อะไรทั้งหลายนี่ก็ตัดไปแบบว่าไม่อัด ก็เป็นการไม่เสียเวลาอะไรก็ว่าไป จึง นะคะ ก็ใช้กระซีนดูตำแหน่งนะคะ เออ หืม หืม ยังไม่ได้อะไรเลยนะ แบบ <laughs> อะไรเนี่ย จุดก็อยู่อีกที่หนึ่งแบบว่าหมายถึงว่าจุดที่แบบยังนะเป็นเป้าหมายให้เราเซิร์ชอะไรอย่างเงี้ย ก็อยู่อีกที่หนึ่งแท้ๆครับท่าน เอ๊ะเดี๋ยวจะพยายามแบบไม่ให้โดนไอ้นี่ ไม่โดนพุ่มไม้เพื่อจะแบบว่าลงก็จะแบบเอาฟี่ลงไปอะไรเนี่ย สักอย่างนะฮะ จะได้ไหมเนี่ย ไม่น่าได้แฮะ จะโดดร่มอ่ะ พูดง่ายๆ โอเค งั้นทางนี้ นะ ลงนะ จึงนั่นไง วีเรียบร้อย เอ้ย โป๊ก สยิวกิ้วกับท่าน เฮ้ย อะไรเนี่ย กระโดดร่มจะดีกว่า มันจะแจ๋วกว่า เข้าใจป่ะ ที่นี่มีพุ่มไม้ทุกแห่งเลยครับ อยู่โดยรอบ ไม่มีทางรอด <laughs> อะไรเล่า ขึ้นไปสิ แหงนหน้าอะไรนักหนา ลุงบอกว่าอย่าดูลุงเลยฮะ ลุงไม่ยอมโดดร่มอ่ะ ฮึบ บิดขี้เกียจซะ แหมซ่อนนะไปซ่อนในหลังคานะ จึงก็เยี่ยมไปเลย Galata Tower Unlocked Locked ล็อกล็อก อือฮึนั่นแหละ จึง ลุงมันพูดงี้ จึงอ่ะ <laughs> เวลาลุงจะทำอะไรก็ต้องแบบไม่ไม่อ่ะนะต้องจึง <laughs> เหมือนกับคนการ์ตูนนิดนึง <laughs> ลุงบอกไม่เคยอ่านนะการ์ตูนนะ ชิบ ลุงต้องเคยจีลุงมีเพื่อนเป็นลีโอนาร์โด ดาวินชีใช่ไหม เขาแบบเขียนการ์ตูนให้อ่านอะไรก็ว่าไป ทีนี้ก็ไปหากุญแจสินะ กรุบ กรึบ <laughs> เฮ้ยไม่ต้องมาเดินใกล้จะหนูกระทบไหล่ดารา ก็ <clears throat> ไอ้ที่ทำ walkthrough นี่ก็ แวะนิดนึง ก็นะคะเพื่อความมันเพื่อความแบบสนุกสนานส่วนตัว ก็ลงคลิปใช่ไหมใน YouTube ก็ จนป่านี้ก็ กี่คลิปแล้วเกือบ20คลิปได้20คลิป ยอดคนดูก็สุดยอดไปเลยค่ะ <laughs> ยอดคนดูน้อยมากมาย เฮ้ย เฮ้ยขอดูดิมันเกิดอะไรขึ้น อ๋อไอ้นี่นี่หว่า จึง เฮ้ยตกใจมากเลยอ่ะ ไอ้ลุงไม่ใช่ตรงนี้ เฮ้ย <laughs> อะไรวะ ที่อยู่ก็สู้กันเองนะ แล้วก็แบบตุ้มปัง โอ้โห หลอนเลยเนี่ย อะไรเนี่ย นึกว่าไอ้พวกแบบที่มาลอบสังหารเนี่ยมาถือมีดมาเดี๋ยวฆ่าเรา อยู่เดินเดินอยู่ดีคนก็แตกตื่น อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีเสียงตุ้มระเบิดอะไรก็ว่าไป อะไรอ่ะเดินเฉยๆเนี่ยก็พูดถึง <laughs> กำลังอธิบายอะไรสักอย่างแล้วก็มาวุ่นวาย ตกใจหมด อ้าว แล้วก็นี่นะ <laughs> เมื่อไหร่ถึงเนี่ย โอ้ย เฮ้ย เรือ จึ๋ง ไปแล้วครับท่าน ไปละเว้ย ไปละวา เอ้ย เลี้ยวดิลุง เลี้ยว เอา โอเค เดี๋ยวถอยกัน จึ๋ง โอเค ก็ <laughs> ต่อเถอะ ถ้าคนดูน้อยมากใช่ปะ แต่ก็รู้สึกว่า ก็ดีแล้วที่คนดูน้อยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เพราะว่าเห็นแบบคนดูไม่เยอะแสดงว่าเขาแบบ นะ เป็นการ์ตูนอะ คนการ์ตูนเงี้ยไม่ใช่คอเกมเมอร์อะไรว่าไป แล้วก็แบบก็ไม่รู้ว่าคนที่แบบเล่นเกมแบบหนักๆแบบคอเกมหนักๆอะไรอย่างเงี้ยจะมีแบบกี่คนอะไรอย่างเงี้ยจะมีใครสนใจเกมแบบ กราฟิกนะ ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วส่วนใหญ่นะถ้าคนเล่นเกมแบบ ทั่วๆไปอ่ะพูดถึงทั่วๆไปก็จะแบบเป็นเกมแบบ first person แบบยิงปืนอะไรอย่างงี้ shooter อะไรก็ว่าไปใช่ไหมส่วนใหญ่นะผู้ชายจะเล่นอย่างนั้นนะ แล้วคนไทยก็ส่วนใหญ่จะเล่นอย่างนั้น shooter มันสะใจแบบแลนกันป้งปังป้งปังอะไรอย่างงี้ ก็นะครับท่าน จะเป็นเกมแบบแนวๆนี้อาจจะมีแบบ นะคนดูน้อยอะไรอย่างงี้แบบ ไม่รู้จักไม่สนใจอะไรก็ว่าไป แต่ส่วนตัวแล้วเบื่อมากค่ะ <laughs> เบื่อเกม shooter แล้ว เล่นมาแบบโหกระจายกระจุยกระจาย ก็พูดง่ายๆคือเล่นจนเบื่อแล้วครับท่าน ก็อย่างอะไรนะพวก Crysis ใช่ไหม Crysis ก็เล่นเฮ้ยไม่ใช่ตรงนี้นี่อ๋อตรงโน้นข้างบน Crysis ก็เล่น ตั้งแต่ภาคแรกนะ แล้วภาค Warhead ใช่ไหม เล่นแบบเป็น10 10รอบอะ <laughs> ไม่ถึง10หรอก แต่ก็เล่นเยอะมาก เล่นบ่อย จนเบื่อครับท่าน จนเอียน แล้ว Crysis 2ออกมา ก็ล่าสุด ก็เล่นไม่จบครับท่าน ไม่รู้สิ มัน ซ้ำอ่ะ มันซ้ำอ่ะ โอเคมันก็จริงนะ แต่ Crysis 2ไงมันก็ แล้วภาพสวยด้วย ภาพสวยอย่างแรง แต่ว่าช่วง ตอนที่เล่นเนี่ย เป็นช่วงแรกๆเลยที่มันออกมาแบบไม่กี่วันอะไรเงี้ยก็โหลด <laughs> sorry <laughs> ก็สารภาพว่าโหลดมาครับท่าน ไม่ต้องโหลด โหลดเฉยๆ อ่ะฮะ ก็โหลดมา เป็นช่วงแรกๆก็บั๊กเยอะมากมายก็เลย ก็เลิกเล่นไป บั๊กเยอะอ่ะ ชุบ ก็เลยไม่เล่นครับท่าน ก็เบื่อครับท่าน นี่ขึ้นไปข้างบนนี่ไปเอาไอ้นี่ แผ่น memory อีกแล้ว ชิค เบาๆก็ได้ลุงเอ๋ย กระเดิบ กระเดิบ ก็เล่นพวกอะไรนะ Left 4 Dead ใช่ไหม มันไม่มีอะไรอ่ะ มันก็ซ้ำ แต่ถ้าเป็นเกมยิงนะ ที่แบบ แต่มันก็เบื่ออะไร มันก็ซ้ำอ่ะ แต่มันเป็นแบบคล้ายๆ กึ่งๆ RPG ก็ Borderlands นี่ก็ชอบ มันก็แบบ มันอิสระไง ไม่ต้องแบบดำเนินตามเนื้อเรื่องอะไรเงี้ย ก็แบบ ทำ quest แล้วเก็บข้าว เก็บ ไม่ใช่เก็บข้าวของ เก็บปืน อะไรอย่างงี้ก็นะ มันตรงเก็บปืนเนี่ยแหละ <laughs> ที่จริงอยากทำ walkthrough Borderlands กันนะ ไม่รู้สิ เดี๋ยวดูก่อน <laughs> ก็ทำแบบนะ อย่างที่ว่า ความชอบ ความสนุกส่วนตัวอะไรอย่างงี้ก็ คนดูน้อยก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรจริงๆ เพราะว่านี่แบบ เล่นเป็นการฝึกนะ โสตประสาท นะ ฝึกสมองแบบในการพูดอะไรอย่างเงี้ย การเรียบเรียงคำพูด อะไรอย่างเงี้ย ก็ เป็นอะไรที่นะคะ ยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัว <laughs> ก็พูดเก่งขึ้นนะเขาบอก <laughs> ตอนแรกแบบตะกุกตะกักมากเลย ตอนนี้ก็แบบดีขึ้นนิดนึง อันนี้ทำอะไรครับท่าน Galata Tower อ๋อ นี่ที่นี่เอง ก็เข้าไปหากุญแจในหอนี้นะครับท่านนะคะ แล้วก็ฟูซิงก็คือ complete level complete mission นี้ ภายใน 6 นาที เออ6 นาที กันนะ โอเค 6 นาทีลุง ไป เลิกปีนขึ้นอะไรที่ไม่ต้องการให้ปีน ฮะ จริงเลยฉันไม่อยากจะ อัปเดต การ์ดจอ driver การ์ดจอ มันหลงหลงไงก็ไม่รู้ มุมแบบหันฟึบฟับฟึบฟับไม่รู้เป็นที่อะไร ที่เมาส์หรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าแต่ก่อนไม่เป็น เมาส์ตัวเดิม แต่ก็ไม่เห็นจะเป็นขนาดนี้ อ้าว อะเจ๋ย โอ้โหโอ้โอ้โอ้ปากปากหีตรงนี้ทุกทีเลยเอ้ย แต่ก่อนที่เคยเล่นก็ครับ ที่เดียวกันเลยครับท่าน สองที่นั่นโป๊กโป๊ก ก็นะครับ หลอดเลือด2 ขีด เรียบร้อย ก็มันไม่ทันนะ มันเร็วอ่ะ เออโอเค จึง อุ้ย